สวัสดีครับคุณผู้ชมก็ สวัสดีครับในวันที่ อากาศเรียกว่าร้อนแบบสุดๆครับคุณผู้ชม หลังจากที่ไปเที่ยวมาครับคุณผู้ชมไปเที่ยวมา2วัน1คืนเนาะก็ไปที่ทะเลสวยๆแถวเพชรบุรีมานั่นเองครับคุณผู้ชมส่วนวันนี้ไม่ได้ไปไหนครับลูกค้าก็ ยังไม่ค่อยเยอะเนาะก็เลยมาเข้าสวนก่อนครับคุณผู้ชมก็จะให้คุณผู้ชมดูครับนี่ครับคุณผู้ชม ต้นไม้ที่ผ่าเอาไว้เนาะก็ยังคงงอกเรื่อยๆครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้ครับก็คือดารานพรัตน์นั่นเองครับคุณผู้ชม เนี่ยครับก็กำลัง เรียกว่าทยอยงอกเนาะเนี่ยครับ งอกขึ้นมานิดหน่อยๆครับแต่ก็ยังแยกไม่ได้หรอกครับ ก็ให้คุณผู้ชมดูเนาะว่าเด็กๆครับก็ยังคงมี เรียกว่าอะไรอะวิวัฒนาการเนาะไปเรื่อยๆครับแม้ว่าอากาศจะยังร้อนครับแต่ว่าหลายๆต้นครับคุณผู้ชม ก็พอที่จะแยกได้แล้วแต่อันนี้ก็ไม่ใช่ดารานพรัตน์เนาะ เป็นเจ้าพญานาหมื่นนั่นเองครับคุณผู้ชมแล้ววันนี้ตั้งแต่ ช่วงเช้าเนาะผมก็ทยอยเปลี่ยนกระถางครับนี่ครับคุณผู้ชมก็คือองค์หญิงทอฝันนั่นเองครับ ก็ทยอยเปลี่ยนครับเพราะว่าต้นไม้เหล่านี้ครับจะเป็นไม้ที่ไม่ได้ถูกขายออกไปครับคุณผู้ชม ก็ จะเอามาเปลี่ยนใส่ในกระถาง6ครับ เพื่อที่จะให้เขาโตเนาะแล้วก็สร้างหัวนั่นเองครับเพื่อที่จะไว้ผ่าต่อไปในอนาคตเนาะคุณผู้ชมเผื่อขายได้ครับ ส่วนกระถางที่เปลี่ยนเนาะก็เป็นเนี่ยครับ กระถาง4เนาะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นพวกขวดน้ำแบบนี้ครับก็มาเปลี่ยนครับแล้วก็จะเก็บไว้ใช้ต่อไปในอนาคตนี่เองครับคุณผู้ชมสำหรับไอ้เจ้าพวกขวดน้ำเนาะ ส่วนกระถางใหญ่ๆครับตอนนี้ผมก็ เรียกว่าทยอยเปลี่ยนออกเนาะพวกไม้ที่อยู่นอกตู้ครับ ก็เปลี่ยนจากกระถาง6ครับไปใส่กระถางใหญ่แบบนี้เนาะ เนี่ยกระถางใหญ่แบบนี้เลยแล้วก็ใส่เยอะๆครับใส่หลายๆหัวหลายๆต้นครับ เวลาที่เขาพร้อมแตกขึ้นมาเป็นกอใหญ่ๆครับก็ สวยดีครับสวยไปอีกแบบนึงเนาะเป็นไม้ที่เราไม่ได้ขายครับเลี้ยงไว้ดูเองครับก็ไม่จำเป็นครับคุณผู้ชมที่ต้องอยู่ในกระถางแยกเป็นต้นๆครับสำหรับคนที่ไม่เลี้ยงขายครับผมก็แนะนำเนาะให้ทำแบบที่ผมทำนี่แหละครับปลูกเยอะๆครับปลูกหลายๆต้นครับปลูกไปในกระถางที่ ใหญ่สักนิดนึงเนาะ เขาเวลาที่เขาเกิดมาครับก็มีหลายสีเนาะแล้วก็ จะได้สวยๆนั่นเองครับคุณผู้ชม เอาละเราก็มาปลูกต้นไม้ต้นเล็กๆกันครับอันนี้ก็แยกออกมาแค่นี้เนาะคุณผู้ชมแค่3ต้นครับ ไม่เยอะเนาะเพราะว่าไม่ได้ผ่าไว้เพิ่มครับผ่าแค่เท่าที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อ คราวที่แล้วนี่เองเนาะ ตั้งแต่ที่ทำคลิปผ่านั่นแหละครับ เอาละครับ ก็ค่อยๆปลูกไปครับ วันนี้ว่างเนาะ ลูกค้าน้อยเนาะ ช่วงนี้ครับ ก็หลายๆคนครับ ก็เก็บเงินเนาะมานานครับ แล้วก็ไปเที่ยวสงกรานต์นั่นเองเนาะคุณผู้ชม ช่วงหลังสงกรานต์แบบนี้ก็ เงินก็ร่อยหรอเนาะ <laughs> เงินก็ร่อยหรอครับ ก็ต้องรอคงต้องรอต้นเดือนใหม่เนาะให้คนเริ่มเงินเดือนออกครับ จะได้มีตังค์ใช้จ่ายกันนั่นเองเนาะคนที่ร้านก็จะเริ่มเยอะขึ้นตามไปด้วยครับ ก็แปลกดีครับคุณผู้ชม คือหลังสงกรานต์มาครับ คนเงียบเนาะแต่ว่าหลังปีใหม่ครับคุณผู้ชม หลังปีใหม่คนไม่ได้เงียบเลยนะครับ ตอนช่วงหลังปีใหม่เนี่ยผมยังจำได้ครับคุณผู้ชม คือคนยังมาทำผมกันทำอะไรกันเยอะมากๆครับ แต่พอช่วงหลังสงกรานต์เนี่ยเรียกว่า โอ้โหเงียบเงียบมากครับคุณผู้ชม <laughs> เงียบมากเนาะ ก็ ทำคนเดียวทันนะครับ ไม่ต้องช่วยกัน ไม่ต้องช่วยกันสองคนเนาะทำคนเดียวก็ทันนั้นก็เลยชิ่งครับคุณผู้ชมชิ่งมาปลูกต้นไม้เนาะแล้วก็มาคุยกับคุณผู้ชมด้วยครับ คิดถึงนั่นเองเนาะคุณผู้ชม เราก็ไม่ได้ดู ไม้ ไม่ได้ดูบอนสีกันมานานมากๆครับคุณผู้ชม เกิน2 อาทิตย์หรือเปล่าเนี่ยเนาะ <laughs> นานครับคุณผู้ชม เอาละเดี๋ยวผมจะยกบอนสีพวกนี้ครับคุณผู้ชมไปใส่ในตู้เนาะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า ผมทำอะไรกับตู้ไว้บ้างเนาะตั้งแต่ช่วงเช้ามาเนาะคุณผู้ชมเอาละครับไปครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าองค์หญิงทอฝันครับ ก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้เนาะจากเดิมครับคุณผู้ชมเขาจะอยู่มุมโน้นเนาะอยู่ใกล้ๆกับดัตติมานั่นเองครับคุณผู้ชม แต่ว่าตรงพื้นที่ที่น้องเคยอยู่ครับนี่ครับ ก็มีไม้ใหม่ย้ายเข้ามาแทนครับ แล้วก็เอาองค์หญิงทอฝันครับ ย้ายครับนี่ครับ ย้ายจากตรงนี้ครับเอาไว้ตรงโน้นแล้วครับ ส่วนไม้ตรงโน้นครับที่แหว่งหายไปครับ ก็คือถูกย้ายเช่นเดียวกันครับ ถูกย้ายมาไว้ที่ตู้นี้ครับ ก็จะเห็นว่าโล่งๆเนี่ยแหละครับ นี่เนาะ ก็คือคุณผู้ชมครับ ตู้นี้เนาะเนื่องจากว่าเขาเป็นหน้าแล้งแล้วเนาะคุณผู้ชม ซึ่งผมพยายามที่จะเอาใส่น้ำไปครับ แล้วก็รดน้ำไปต่างๆ นานาเนาะแต่ก็ไม่มีผลเลยครับคุณผู้ชม ต้นไม้พวกนี้ครับก็ยังคงยุบเนาะแล้วก็ถึงโตมาก็ไม่สวยครับคุณผู้ชมเนี่ยครับเป็นแบบนี้เนาะ เนี่ยครับถึงเขาจะโตมาเขาก็เป็นแบบนี้ครับ เป็นต้นแต่ๆเล็ก ๆ แบบนี้ครับคุณผู้ชม ก็ตัดสินใจแล้วครับคุณผู้ชมว่า ผมครับจะปล่อยให้น้ำแห้งครับ แล้วก็ปล่อยให้ดินแห้งไปเลยครับ จนกว่าจะถึงหน้าฝนครับอีก1 เดือนข้างหน้า2 เดือนข้างหน้าครับคุณผู้ชม ผมก็จะเริ่มกลับมาดูแลเขาอีกครั้งนึงครับ โดยตรงนี้ครับจะปล่อยให้ดินแห้งครับ แล้วก็ทิ้งใบไปนั่นเองครับ คุณผู้ชม ก็ตู้นี้ก็คงจะ ถ่ายให้คุณผู้ชมดูเป็นระยะเนาะ ว่าปล่อยให้แห้งแล้วจะเป็นยังไงบ้างครับ ก็เดี๋ยวก็คงจะมาดูไปพร้อมๆกันอีกทีนึงครับผมก็ยังไม่เคยปล่อยให้ตู้น้ำแห้งเนาะตั้งแต่เลี้ยงบอนมาประมาณสักปี2ปีเนาะ เอาละครับส่วนตู้นี้ครับอีกหนึ่งตู้เนาะคุณผู้ชมตู้นี้ก็เป็นตู้บอนเล็กเนาะคุณผู้ชมเนี่ยครับ อันนี้ก็ยังคิดอยู่ครับคุณผู้ชมว่าจะปล่อยให้แห้งหรือเปล่าครับถ้าปล่อยให้แห้งครับไม้บางต้นครับจะต้องถูกย้ายออกไปครับย้ายไปไว้ ในตรงอื่นเนาะคุณผู้ชมเนี่ยครับ คือเขาไม่โตเลยครับคุณผู้ชมหน้านี้อ่ะ ผมก็ ดูแลเขาอย่างสุดความสามารถครับถึงโตมาก็จะเป็นแบบนี้ครับ หลงเหลงหลงเหลงแบบนี้ครับ ด่างก็ ไม่ค่อยด่างเนาะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ มี 4-5 ใบอะไรแบบนี้ครับไม่ค่อยโตครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะตัดสินใจอีกทีหนึ่งครับว่าจะปล่อยแห้งหรือเปล่าครับ เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูกันอีกตู้หนึ่งเนาะว่าเป็นยังไงกันบ้างส่วนตู้นี้เราดูกันไปแล้วเนาะคุณผู้ชมตู้นี้ก็อย่างที่บอกครับต้นที่ไม่มีใบก็ถูกย้ายไปหมดแล้วครับ แล้วเราก็จะไปดูอีกตู้หนึ่งซึ่ง ตู้นี้ครับจะเป็นตู้ที่ เหมือนกับว่า ดีที่สุดหรือเปล่าเนาะ <laughs> ที่สภาพมันดูดีที่สุดแล้วนะคุณผู้ชมเนี่ยครับก็คือตู้นี้ครับคุณผู้ชม เนี่ยครับแต่ว่าตู้นี้ก็เช่นเดียวกันเนาะคุณผู้ชมก็จะมีไม้บางต้นครับที่ผมจะย้ายออกไปข้างนอกด้วยเช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมแต่ยังตัดสินใจไม่ได้ครับว่าจะเอาอะไรบ้างครับที่ย้ายออกไปข้างนอกเนาะคุณผู้ชม สาเหตุที่ต้องย้ายออกไปครับคุณผู้ชมถ้าหากว่าผมตัดสินใจนะครับเอาตู้โน้น ทำแห้งเนาะทำตู้โน้นแห้งเนี่ย ผมจะต้องย้ายไม้เล็กครับเอามาใส่ในตู้ที่ไม่ปล่อยแห้งเนาะเพราะว่าไม้เล็กเนี่ยเขายังไม่มีหัวนี่เองครับคุณผู้ชม ไม้เล็กที่ยังไม่มีหัวครับถ้าเกิดเราปล่อยแห้งครับคุณผู้ชมเขาก็มีโอกาสครับที่หัวเขาจะฝ่อแล้วก็เน่าตายไปด้วยนั่นเองครับคุณผู้ชมแต่ว่า ไม้บางต้นเนาะก็คุณผู้ชมลองดูครับเนี่ยครับเขาก็ไม่ได้ยุบไม่ได้อะไรลงไปเนาะอันนี้มันอยู่ในสแลนเขียวนะคุณผู้ชมสีมันอาจจะไม่จัดจ้านมากนักเนาะถ้าอยากให้แบบสีจัดจ้านก็ต้องยกออกไป ด้านนอกนั่นเองเนาะคุณผู้ชม <laughs> สำหรับคุณผู้ชมที่ดูเป็นประจำครับก็น่าจะเข้าใจดีเนาะ <laughs> นี่ครับคุณผู้ชมก็เป็นไอ้เจ้าต้นเล็กเนาะที่ แยกออกมาล่าสุดเนาะเกี่ยวกับ ดารานพรัตน์เนาะเนี่ยครับก็ยังคงแตกใบดีครับ ยังไม่หยุดแล้วก็ยังไม่ตายเนาะ ก็เป็นสิ่งน่าดีใจอีกสิ่งหนึ่งเนาะของช่องป้อนสุขเนาะ <laughs> คือจริงๆถ้าเป็นไม้ใหญ่ครับคุณผู้ชมผม ไม่คิดอะไรมากเนาะคุณผู้ชมถ้าเกิดเขายุบไปเนี่ยเพราะเขามีหัวแล้วนั่นเองเนาะคุณผู้ชม เอาละเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้เนาะ เนี่ยครับถ้าเป็นไม้ใหญ่ครับไม่เป็นไรเลยครับถึงยุบไปก็มีหัวครับไม่ตายครับแต่ถ้าเกิดเป็นต้นเล็กๆพวกนี้ครับถ้าเกิดเขายุบไปครับเขามีโอกาส สูงมากๆเนาะคุณผู้ชมที่เขาจะ เดี้ยง <laughs> นี่เขา จะไม่กลับมาอีกเลยครับเนี่ยครับคุณผู้ชม นี่เจ้าต้นเล็กครับเป็นไงบ้างเนาะดารานพรัตน์ออกไหมคุณมาดูข้างนอกเนาะ เดี๋ยวนี้ข้างนอกก็ไม่ค่อยมีแล้วเนาะคุณผู้ชมเพราะว่าผมทำสแลนครับคุมไปหมดแล้วเนี่ยครับ คุมไปหมดแล้วเนาะคุมไปทั้งสวนเลยเนาะคุณผู้ชม ทำให้ไม่ค่อยมีที่ดูครับถ้าจะดูก็ต้องออกไปไกลๆเนาะคุณผู้ชมก็เลยไม่ค่อยได้ยกให้คุณผู้ชมดูแล้วครับนี่ครับคุณผู้ชม สวยน่ารักเนาะดารานพรัตน์ครับคุณผู้ชม สวยจังเลย เนี่ยครับก็มีอยู่หลายต้นเนาะแล้วก็รวมกับที่กำลังงอกด้วยเนาะคุณผู้ชมอันนี้ผมก็จะปล่อยให้เขาแห้งนิดหน่อยเนาะคุณผู้ชม ให้เขาแห้งนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวจะใส่น้ำครับ คือ อยากให้ตรงบริเวณก้น เขาได้พักบ้างเนาะคุณผู้ชมถ้าเกิดน้ำแช่ตลอดเนี่ยตรงก้นเขาไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนาะดินที่อยู่ตรงก้นเนี่ยมันจะแบบ ดำๆเนาะผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากเชื้อโรคหรือว่าเชื้อราอะไรหรือเปล่าเนาะคุณผู้ชม นี่ครับคุณผู้ชมเจ้าต้นสวยนี้ก็ยังสวยเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ <laughs> ไม่รู้จะเอาออกไปตรงไหนให้คุณผู้ชมดูดีเนาะคุณผู้ชมอ่ะเอานี้ก็พ้นนิดๆนึงนะครับนี่ครับ นี่นะ ศิลานักปราชญ์ครับคุณผู้ชมที่เหมือนสาวนครชัยศรีมากที่สุดในโลกครับ <laughs> เหมือนจริงๆครับผมไม่ได้ล้อเล่นเนาะจริงศิลานักปราชญ์เนี่ยก็จะออกแบบคล้ายๆมณีล้อมเพชรเนาะก็คือออกแดงเนาะคุณผู้ชม ออกแดงน้ำตาลเนาะศิลานักปราชญ์เนี่ยแต่ถ้าเป็นสาวนครชัยศรีเนี่ยเขาจะคล้ายๆกับ เขาจะออกแบบสีออกชมพูชมพูเขียวอย่างนี้เนาะคุณผู้ชมซึ่ง มันแยกได้ค่อนข้างยากเนาะคุณผู้ชมอันนี้ก็ซื้อมาในนามของศิลานักปราชญ์แหละครับ อาจจะเป็นต้นแผงหรือเปล่าเนาะไม่รู้เนาะคุณผู้ชม เอาละไม่เป็นไรครับจะชื่ออะไรก็ช่างเถอะเนาะคุณผู้ชมให้เขาสวยก็พอแล้ว ส่วนไอ้เจ้านี่ครับคุณผู้ชมก็เป็น ศิลาหุ้มทองเนาะคุณผู้ชมเนี่ยครับคือมาจะถามถึงเนาะว่าศิลาหุ้มทองตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับก็อย่างที่เห็นครับคุณผู้ชมก็ยังพอมีเหลืองหลงเหลือเนาะต้นที่สวยๆอยู่บ้างนี่เองครับคุณผู้ชมอย่างต้นเอาต้นนี้นะครับคุณผู้ชมก็มีทั้งหมด3ต้นเลยเนาะคุณผู้ชมเนี่ยครับอยู่ในกระถางเดียวกันครับเพราะว่าไม่ได้คิดจะขายนั่นเองเนาะคุณผู้ชมก็ ยังไม่ได้แยกครับคุณผู้ชมคือบอกตรงครับคุณผู้ชมผมยังไม่อยากขายไม้เลยหน้านี้ครับเพราะว่าไม้ที่ขายไปเนี่ย มันมีโอกาสที่มันจะตาย ได้ง่ายมากๆครับคุณผู้ชม ก็เลยไม่ค่อยได้ขายเนาะ เนี่ยครับคุณผู้ชมดูครับขนาดเนี้ยครับไม่ได้ขนส่งไม่ได้อะไรไม่ได้ผ่านอะไรเลยนะครับปล่อยไว้เฉยๆครับคุณผู้ชมเนี่ยครับดูครับเขาก็ยังอุตส่าห์ยุบเนาะ <laughs> นี่ครับด่างออกเหลืองทองครับคุณผู้ชม นี่เนาะ อย่างที่เห็นครับ คือเขาค่อยๆแบนไปเรื่อยอย่างนี้ครับคุณผู้ชมจากที่เขาใหญ่มากๆเนาะเขาก็ค่อยๆยุบไปเนาะคุณผู้ชมเนี่ยครับจริงๆเขาใหญ่พอๆกับไอ้เจ้าศิลานักปราชญ์เลยเนาะคุณผู้ชมสำหรับศิลาหุ้มทองต้นนี้ครับ ถ้าคุณผู้ชมจำได้เนาะเขาก็จะค่อนข้างที่จะสวยเนาะส่วนไอ้เจ้านี่ครับคุณผู้ชมลองดูต้นนี้ครับนี่ ฮึบนี่ ต้นนี้ครับคุณผู้ชม ผมพิมานเนาะผมพิมานเนี่ย <laughs> เรียกได้ว่าเป็นไม้อีกตัวหนึ่งที่ สู้เนาะคุณผู้ชมสู้ร้อนสู้หนาวได้ค่อนข้างที่จะดีเนาะเนี่ยครับนี่เป็นต้นเล็กเนาะ โตไวมากๆเลยเนาะคุณผู้ชมที่หลังจากที่แยกออกมาได้ไม่นานครับคุณผู้ชมส่วนต้นนี้ครับคุณผู้ชมดูนี่ครับ ดารานพรัตน์ต้นแม่ครับ ใบเล็กแบบนี้ครับจริงๆก็ไม่แปลกใจเนาะอย่างที่ผมเคยบอกคุณผู้ชมครับผมไม่ได้คิดจะตัดจอให้เขาเล็กขนาดนั้นครับแต่ว่าเนื่องจากว่าผมทำเขาหักเนาะตอนช่วงที่เอาไปผ่าน่ะ เขาก็เลยเหลือติดแบบติดนิดเดียวผมก็ปลูกไว้ด้วยความหวังเล็กๆครับคุณผู้ชมว่าเขาจะไม่ตายครับแล้วตอนนี้เขาก็งอกขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้ก็ สบายใจเนาะแล้วก็ดีใจด้วยครับคุณผู้ชม ส่วนต้นนี้ครับก็หยุดการเจริญเติบโตไปแล้วนี่ครับ แล้วที่มาครับต้นแม่ครับจริงๆเขาจะออกใบประมาณ เดือนละ5ใบเนาะคุณผู้ชม ตอนนี้เขาหยุดออกใบไปประมาณสักอาทิตย์กว่าแล้วเนาะคุณผู้ชม เอาละครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูอะไรอีกนิดหน่อยครับคุณผู้ชมก่อนจะ จากไปในวันนี้ครับนี่ครับ พริกครับคุณผู้ชม <laughs> เป็นพริกขี้นกเนาะคุณผู้ชมนกมาขี้ใส่ไว้ครับคุณผู้ชมนี่ครับ อันนี้จริงๆเป็นกระถางบอนครับคุณผู้ชม แล้วบอนเขายุบไปครับ ยุบไปแล้วก็ หายเงียบเลยครับผมลองคุยๆดูครับไม่ได้หัวก็ยังอยู่นะครับแค่ยังไม่งอกเลยครับตอนนี้มีพริกมางอกแทนครับปล่อยเขางอกนะครับคุณผู้ชมดูครับนี่ครับ ได้กินแล้วนะ <laughs> ได้กินแล้วนะคือเด็ดไปกินแล้วครับเด็ดไปยำปลากระป๋องแล้วครับรอบหนึ่งเนาะกระต้นค่อนข้างที่ใหญ่ๆครับคุณผู้ชมแล้วก็มีเม็ดด้วยเนาะ ส่วนไม้อื่นๆเนาะคุณผู้ชมก็อาการก็แย่ครับอันนี้ก็คือเคยสวยมากๆครับฟูเต็มกระถางครับเนี่ยครับ ทั้ง3กระถางนี้เนาะตอนนี้ก็ยุบลงไปพอสมควรครับเรียกว่า อากาศร้อนปีนี้มัน สุดยอดจริงครับ <laughs> สุดจะหาคำมาบรรยายได้ครับคุณผู้ชมส่วนต้นนี้ก็เป็นสองฝั่งโขงนี่ครับคุณผู้ชมสองฝั่งโขงเนาะก็เป็นต้นเล็กๆแจ๊ๆแบบนี้ครับออกดอกมา3รอบครับนี่ก็ออกมาเยอะครับดอกแต่ไม่เคยได้ผสมเลยครับเพราะไม่มีเกสรอะไรเลย เอาละครับคุณผู้ชมวันนี้ครับสำหรับอากาศร้อนๆครับบอนของคุณผู้ชมครับเป็นไงกันบ้างเนาะสำหรับบอนช่องป้อนสุขก็อย่างที่เห็นเลยครับ ก็ เนาะ แย่เต็มทีครับ ก็สำหรับใครครับบอนที่ยังสวยอยู่ครับยังมีทีเด็ดอะไรอยากจะแนะนำครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะแนะนำเข้ามาในช่องคอมเมนต์ได้เนาะถ้าเกิดช่องป้อนสุขเอามาใช้แล้วดีครับก็จะ บอกต่อให้กับคุณผู้ชมท่านอื่นๆครับได้รับชมรับฟังกันด้วยเนาะวันนี้ต้องจากไปแล้วครับสวัสดีครับ